หากคุณเจอเรื่องลบๆ เจอคนลบๆนะคะ เจอเหตุการณ์ลบๆเนี่ย บ่อยๆนะคะ ให้คุณแก้ไขด้วยสิ่งนี้ มีนักปราชญ์หลายคนนะคะ ที่เป็นกูรูของโลกนี้ แล้วก็เป็นนักสร้างแรงบันดาลใจนะคะ ทุกคนต่างพูดคำเดียวกันว่า สิ่งแวดล้อมผู้คนสถานการณ์เนี่ยแม้กระทั่งเงินในกระเป๋าเรา คือกระจกสะท้อนความคิดภายในเรานะคะ ดังนั้นหญิงบอกแล้วว่าหากคุณต้องการที่จะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมภายนอกของคุณเนี่ยคุณต้องกลับมาโฟกัสภายในก่อน เพราะภายในเนี่ยเวลาที่มันมีพลัง เวลาที่จิตคุณกระปี้กระเป๋ากระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงนะคะ จิตสงบเนี่ยแล้วมันจะเป็นแม่เหล็กนะคะ ดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาหาคุณนะคะ และคุณสังเกตนะคะว่าเมื่อไหร่ที่จิตของคุณน่ะไม่ค่อยมีพลัง รู้สึกไม่ค่อยมีความสุขนะคะ รู้สึกหมดหวังนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าคุณกำลังทำให้ตัวเองเนี่ยโฟกัสเรื่องราวที่มันไม่ได้ส่งผลต่อความก้าวหน้าของชีวิตนะคะ หากคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยก้าวหน้าชีวิตของคุณพบเจอแต่ผู้คนดีๆ สถานการณ์ดีๆ เหตุการณ์ดีๆ คุณต้องทำให้จิตใจของคุณเนี่ยสงบก่อนนะคะ จิตใจของคุณน่ะมีความเบาสบาย ในแต่ละวันเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยสิ่งแรกที่คุณควรจะทำกับตัวเองนะคะ ก็คือการโฟกัสไปที่สิ่งที่คุณต้องการในชีวิตหนึ่งกิจกรรมนั้นนะคะ ที่หญิงทำประจำเลยทุกครั้งนะคะ และหญิงบอกเลยว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของหญิงเนี่ยหญิงก็ก้าวข้ามผ่านมันมาได้ทุกครั้ง และทุกครั้งที่ก้าวข้ามผ่านมาเนี่ยชีวิตดีขึ้นตลอดเลย หญิงใช้เทคนิคนี้นะคะก็คือการนั่งสมาธิช่วงเช้าหญิงจะทำจิตใจให้ตัวเองเนี่ยสงบ หญิงบอกเลยว่าในช่วงที่จิตใจสงบเนี่ย จิตจะมีพลังมากๆนะคะ จิตมีพลังเนี่ยจิตก็จะเบิกบานนะคะ และเมื่อไหร่ที่จิตของคุณเบิกบานมีพลัง จิตของคุณกำลังดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตของคุณเข้ามา และคุณรู้ไหมคะว่าความยอดเยี่ยมมากกว่านั้นอีกนะคะ ที่ได้จากการที่ทำสมาธิก็คือว่าพลังใจเนี่ยที่ถูกสะสมมาเรื่อยๆนะคะ เราเติมสิ่งนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน เวลาที่คุณเจอสิ่งที่ท้าทายในชีวิตของคุณเนี่ยไม่ว่าสิ่งนั้นจะเล็กหรือว่าใหญ่ คุณรู้ไหมคะว่ากำลังสติตรงนี้นะคะ หรือว่ากำลังจิตของคุณเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยมองเห็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง และเมื่อไหร่ที่คุณมองเห็นตามความเป็นจริงเนี่ยคุณก็จะแก้ไขได้ถูกต้อง และเมื่อไหร่ที่คุณแก้ไขได้ถูกต้องนะคะ นั่นหมายความว่าชีวิตของคุณกำลังเจริญก้าวหน้าค่ะ มีท่านหนึ่งนะคะที่ท่านเชี่ยวชาญทางด้านจิตวิญญาณมากนะคะ แล้วก็ท่านเป็นคนหนึ่งที่เกษียณอายุทางด้านการเงินท่านชื่อวอร์เรน ดี บัตเทิลนะคะ ตอนนี้ก็เสียชีวิตไปละ ท่านพูดประโยคหนึ่งนะคะ ท่านบอกว่าคนที่มั่งคั่งอย่างแท้จริงคือคนที่จิตสงบ หากคุณอยู่ได้ด้วยความไม่กังวล และคุณอยู่ได้ด้วยความสุขนะคะ คุณอยู่ด้วยจิตสงบ นั่นหมายความว่าคุณกำลังกลายเป็นผู้มั่งคั่ง และเมื่อไหร่ที่จิตของคุณมีพลัง จิตของคุณกำลังดึงดูดเรื่องที่ดี ผู้คนที่ดี เหตุการณ์ดีๆ สถานการณ์ดีๆ เข้ามาหาคุณ ชีวิตของคุณก็ดีขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน หญิงอยากเห็นคุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวย และก็มีความสุขค่ะ